สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา ใช้ชีวิตรอดบนเกาะละกันนะ โอเค คือว่า เธอได้เห็นเกาะตรงนั้นไหมคะนั่นแหละค่ะ มันไม่เชิงว่าใช้ชีวิตรอดบนน้ำนั่นแหละเพราะว่าตรงนั้นมันมี แผ่นดินอยู่เนาะก็คือเราจะไปตรงนั้นนะคะ เห็นว่ามีต้นซากุระด้วยหรือเปล่าใช่ไหมต้นซากุระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอะละอันนี้ torch โอ้โหเครื่องเล็กมาก torch นะคะก็คือเอาปักไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ แล้วก็ตัดไม้เลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ต้องรีวิวกล่องสิเนาะโอเคอันนี้กล่องนะคะกล่องเราก็จะมี อันนี้เป็นยา Night Vision 3 นาทีว้าวเฮ้ยนี่8 นาทีเลยเหรอคะ แล้วก็มีแอปเปิล แล้วก็มีถ่านนะคะมีอีกเยอะนะ คือว่าเราจะไม่อธิบายหมดละกันขี้เกียจเนาะก็มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้ แล้วคราวนี้เราก็มาตัดไม้กัน เห็นว่ามีขวานให้ด้วยนี่โอ้ยใครทักมาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวตบเลยเนี่ย นี่ หมดแล้วเหรอคะ ฮะ หมด ให้ตายเถอะ แต่เราก็สามารถไปตรงนู้นได้เนาะ แล้วก็เผื่อมันจะ drop อะไรมาให้เราไหม ใบไม้นี่อาจจะ drop ต้นอ่อนมาให้ เฮ้ย มันไม่ drop สักที อ่ะเอาเถอะเราเก็บของเลยแล้วกันเนาะแล้วเราก็จะไปสำรวจตรงนั้นกันนะคะทุกคนเอาละใส่หมวกค่ะใส่หมวกจึง ใส่หมวกเสร็จแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยไม่ใช่วิ่งสิว่ายน้ำโอ๊ย พูดอะไรเนี่ย โอเคเราว่ายน้ำไปเลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอกับตัวอะไร spoil นะคะมันจะมีตัวที่มา jump scare เราค่ะ jump scare ค่ะ <laughs> มันจะมีตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปตัดไม้ก่อนดีกว่าค่ะเสียงที่เราพากอยู่ตอนนี้นะคะไม่ใช่ตัวเราที่เล่นอยู่ในเกมเนาะเป็นพากแยกออกมานะคะ ตัดไม้ตัดไม้ ไม้นี่เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย ใช่แล้วก็เรานะคะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะเราก็อยากจะมีคนผู้ติดตามนะงั้นเอาอย่างนี้ละกันถ้าผู้ติดตามถึง 10,000 อ่ะเดี๋ยวเราจะมากินแซลมอนดองแล้วก็ปูไข่ดองให้ดูเลย แล้วก็ถ้าเกิดผู้ติดตามถึง 100,000 นะเราอ่ะจะเล่นในคอมสักทีหรือ 50,000 ก็ได้เราอยากเล่นในคอมหรือ iPad นะตอนนี้ต้องหาตังค์ซื้อค่ะซื้อ iPad นะคะทุกคน เสียใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนชอบกินอะไรกันนะคอมเมนต์มาได้นะ เราบอกว่าเราชอบกิน อย่างที่บอกไปนั่นแหละ เราชอบกินแซลมอนดอง แต่ว่ายังไม่มีตังค์เนาะตอนนี้ เราก็หางานทำไปค่ะ หาเงินแล้วก็ช่วงที่เราอัดเนี่ย จะเป็นช่วงวันศุกร์นะคะ เวลาที่เราอัดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ4 ทุ่มเนาะ ก็เป็นเวลาที่เงียบเหงาสงบสุขมาก เฮ้ย นั่นไง ต้นซากุระจริงๆด้วยทุกคน รีบไปกัน กว่าจะขึ้นได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น เฮ้ย แกะ ฆ่าแกะเลยละกันปะ น้องแกะจงเกิดอุบัติเหตุ ชิง ชิง ฮ่าฮ่า วันนี้ได้กินเนื้อแกะเว้ย โอเค เราไม่ฆ่าหมูดีกว่าหมูยังเด็กเนาะ แล้วก็ เราใครทักมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าว ทำไมไม่ขุดตั้งแต่นั้นล่ะ โอเคทุกคน และนี่ก็คือต้นซากุระนะคะ ว้าว เราควรเก็บกลับบ้านด้วยเลยนะเนี่ย ไป โอ้โห เครื่องโคตรแหลกเลยทุกคน อยากมีโทรศัพท์ใหม่ใช่จัง เอาล่ะทุกคน เราก็มาตัดไม้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ต้นซากุระนะคะ อย่างที่บอกไป ไม่ใช่อย่างที่บอกไปสิ ก็คือเรา มันไม่ใช่ต้นซากุระนั่นแหละค่ะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นต้นเชอร์รี่นะคะ ซึ่งต้นเชอร์รี่เนี้ยเป็นตระกูลเดียวกับซากุระเนาะ ใช่ เป็นชนิดเดียวกันนั่นแหละ เป็นตระกูลเดียวกันนั่นก็พูดง่ายเกิน โอเค น้องฆ่าน้องวัวกัน ชิง เอ้ย มีแต่ฆ่าสิ เราจะตะมุตะมิน้องวัว <laughs> ได้แล้ว ไปตัดไม้กันต่อดีกว่าไหมนะ เดี๋ยว ฆ่าวัวอีกได้ไหม ไป โอ้ย เครือกแหละ โอ้ แอะแอะแอะ เอ้ย ไม่ฆ่าแล้ว จะฆ่าดีไหมเนี่ย โอ้ย แบตตาย แบตฉันจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ป้าค่ะทุกคน เราไปตัดไม้กันต่อ นี่ต้นนี้เรายังไม่อยากมาสำรวจนะ เห็นอยู่2ต้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกที่เกาะเราด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าเกาะได้ไหมเนาะ โอ้โห เมื่อกี้ไม้มันหายไปแล้วเหรอ งงเนาะ โอเค ตัดต่อค่ะ ไม่ต้องงงอะไรมากเนาะ ว้าฟ้าเริ่มมืดแล้ว ท้องฟ้าเริ่มสวยแล้ว อยากมีฟิล เอ้ย อยากมี texture บ้างจังเลยอะ texture แบบใบไม้ขยับได้อะไรเงี้ย mod จะลง อยากลง mod มากเลยทุกคน ใครมี mod อะไรน่าสนใจอะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คือพวกเราอยากลง mod มากๆ แล้วถ้าเกิดลง mod สวยก็คงดีอะ เฮ้ย อันนี้อะไรว้าวว้าย โอเค เราจะเก็บต้นอ่อนไปปลูกกันนะ โอ้ นี่ไง ต้นอ่อนโอ้ยดอกไม้นี่ก็น่าเก็บนะดีจัง เอ๊ะ อะไรอะธนูเหรอ ไม่หรอกมั้ง คิดไปเองเฮ้ยว้าย creeper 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 เฮ้ย skeleton มา ตาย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 ตกตก ทุกคนเราต้องรีบกลับแล้ว น่ากลัวมากเลย ถ้าเกิดมันมาระเบิดเกาะเราเนี่ยฉันจะจับตอกเลยนะเฮ้ยเราเล่นค่ะทุกคนขอไว้ในคำหยาบค่ะอุ้ย เสียวมาก ถ้าเกิดเราเว้นระยะห่าง ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้มันอีกนิดเดียวเราตายแน่ๆ เฮ้ยทุกคน ในที่สุดก็ถึงเกาะสักที มืดแล้วเดี๋ยวเราต้องอันนี้ก่อนเนาะ โอเค โอเค มีเตาเผาให้เหรอเนี่ย ไม่เห็น เราต้องปิ้งเนื้อไหม ปิ้งเนื้อดีกว่าปะ เราปิ้งเนื้อกัน โอเค เราได้เนื้อวัวมา ใส่เนื้อวัว เอ๊ะ ไม่ได้ต้นอ่อนไม่เอา เอาไม้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เราก็มีถ่านอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ โอ้ฉันเสลอจังเลยเนี่ยโอเค ใส่ถ่านเข้าไป ใส่ เอ้ย ไม่ดีกว่า ฉันมีไอเดียมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเราจะทำอันนี้เนาะทุกคน ตัวคราฟก็ไม่วางแต่แรก เอาละทำ เขาเรียกว่าอะไรทุกคน มันเป็นโคม ไม่ใช่โคมไฟอ่ะ มันเป็นเตาผิงอะไรประมาณนี้ ไม่รู้สิให้มันเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคน ทุกคนเรียกว่าอะไรกันนะ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ นี่ แล้วเราก็ปิ้งได้แบบไม่ต้องใช้ถ่านเยอะเลยโคตรดี เอาจะเอาขวานไปเผาแล้ว เฮ้ย เรานี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยรอกินนะคะทุกคน แล้วก็ระหว่างที่รอเนี่ยเราน่าจะต้อง ว้ายตกน้ำ เราน่าจะต้องเพิ่มเติมอะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวเรา ทำทางทำสแลบเนาะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความประหยัดของไม้เนาะ เราจะไม่ต่อหมดนะคะ เราจะใช้สแลบต่อเนาะ โอเค ว้าว โอ้ my god สแลบเยอะจังเลย ตื่นเต้นอะไรวันนี้ เอาละ เรามาต่อสแลบกันนะคะทุกคน ต่อเลย ชุบ ชุบ เครื่องแหลกนะคะ ตอนนี้ค้างอยู่ค่ะ โทษค่ะ โอเค อ่ะต่อแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ต่อฝั่งนี้นะคะโอ้ยใครสั่งใครสอนให้ต่อแบบนี้วะ นี่เอ้าอีกแล้ว อ่ะต่อ อ่ะ ต่อเลยโอ้ย เครื่องค้างอ่ะโอ้ยอยากได้โทรศัพท์ใหม่จริงๆเลยโอ้ย นี่จะตบโทรศัพท์เก่าทิ้งเลยโอ้ยตายตาย อ่ะมาต่อใหม่นะคะทุกคนอย่าใช้อารมณ์ในการเล่นเกมนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะโอเคต่อเลยค่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า แล้วก็หยิบดินมา4บล็อกโอ้ตายค่ะทำไมเราไม่ขุดดินมาเยอะๆวันนี้ต่อตรงนี้ค่ะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นอีกโอเคตรงนี้นะคะเว้นระยะห่างในการต่อนะคะมันจะได้โตไวๆเนาะแต่สปอยว่าโตช้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาต้นอ่อนนะคะมาแปะ ตรงนี้ค่ะแปะ แล้วก็มาแปะตรงสุดท้ายนะคะหวังว่าจะโตไวๆเนาะขี้เกียจแล้ว สุกพอดี แล้วก็ลืมบอกไปว่าเรามีรังผึ้งด้วยเราก็ต้องแปะตรงรังผึ้งด้วยเนาะ วันนี้ได้กินเนื้อแกะ เฮ้ยเราไปต้องทำเสียงกินด้วยวะยำยำยำอ้าวอร่อยจังเลยโอ้โห เอาล่ะทุกคน เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ไม่หรอกเนาะ ใช่ใช่ทุกคนเราอยากกินยา night vision นะ ถ้ากินยา night vision นี่น่าจะสว่างแน่ แล้วก็ฝนตกยังมืดนะคะ อ่ะ วาร์ปมาตอนเช้าแล้วเหรอเนี่ยโทษค่ะไม่ได้ดูที่ตัดต่อเนาะโอเคทุกคนเช้าแล้ว ไหนๆก็เช้าแล้วอ่ะทุกคนเราอยากดูใต้น้ำว่ามันเป็นยังไงอ่ะ งั้นเราจะลองกินยา night vision 3 นาทีดูนะคะเอาละทุกคน สำรวจยังไม่พออีกทำไมตัวฉันเป็นแปลกๆจังเลย โอเคทุกคนตอนนี้โทรศัพท์ค้างนะคะอย่าว่าอะไรเลยนะคะ <laughs> โทรศัพท์มันค้างอะทุกคน OMG มาก เอาล่ะเปิดกล่องนะคะเราจะกินยา night vision กัน โทรศัพท์ก็ค้างจริงๆเลยโอ้ย เปิดกล่องนะคะเราจะเอายา night vision 3 นาทีเนาะกินเข้าไปกินเลยค่ะ กินสิ เรียบร้อยโอ้โหสว่างแสบตาทุกคนทุกคนครับโปรดอันนี้ด้วยนะคะแสบตามากเลยค่ะโอ้โหทุกคนใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะเอ้ย โห โคตรลึกเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนเห็นตรงนั้นไหม มันเป็นผลึกคริสตัลอะทุกคนอัน dungeon สีม่วงๆที่มันมีคริสตัลเยอะๆนะทุกคนไม่รู้เรียกว่าอะไรอะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เรียกว่าอะไรวะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงไป เดี๋ยวอยากลงไปสำรวจตอนนี้เลยอะ เอาหมวกมาเตรียมพร้อมแล้วเราก็ต้อง pickaxe อยู่ไหน เอ้ยลืมไปไม่ได้ craft pickaxe นี่หว่า หรือเปล่า เอ๊ะไม่ได้ craft pickaxe นะ เฮ้ย ไม่ได้ craft จริงๆด้วยเว้ย แล้วค่อย craft แล้วกันทุกคนเนาะเราจะใช้ไม้ในการ craft pickaxe แล้วเราก็จะลงไปดูกันนะคะว่ามันมีเพชรหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าทุกคน เอ้ย เอาโต๊ะค้ามาทำไม อ่ะงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันทุกคน คือว่า เราจะต้อง ปรับ โทรศัพท์ก็ยากอย่างเงี้ยนะทุกคน โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะไปลง dungeon นั้นกันเนาะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า dungeon นั้นมันคืออะไรเนาะ แล้วก็เรารู้แหละว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราเรียกชื่อมันไม่ออกอะค่ะขอโทษด้วยนะคะก็คือว่าเราจะไปลงคลิปหน้ากันเนาะต้นซากุระที่เราปลูกไว้ก็ไม่โตสักทีนะคะ โอเคไม่เป็นไรคลิปหน้ารอชมนะคะ บ๊ายบาย